ผมวิ่งเลยพี่
อ๋อ
เอา
นี่ เออ ดี
เจียนแน่นจัดเลยนะ
มีดไม่ลับเลยได้เลยลุงนะ
ครับ มีดไม่ลับเลย เออ นี่
อ๋อ
ว้าว มดแดงอะไปเลย
ครับ มดแดงจริง
เดี๋ยวไม่มา มดแดงตรงนี้
ดูก็เหมือนกันเนาะ น้อยเลย ลงมา ดีน้อยเรียนในตอนเรียนมดแดงเป็น
มดแดง ร่วมปี ร่วมปี
แล้วพอเต้าก็อยู่หรือเปิดน้องไม่เลยไป
เออ
อ่ะ
เอา
บาย
ไอ้ได้ร่วมเลยดิ จุดมือต้นเลยพี่
เอา
ย่อยอยู่
น้อยน่ารู้แล้วมาไป
ได้ ได้ลูก
หัวเต้าข้าวอยู่พื้น
เออ นะ ตามไปโย่อะไรไปเล่มั้งไหม ไปเล่มั้งไหม
เล่นะ
อ่ะ เล่ ตกลงเล่ เล่อย่างเดียว ตกลง ไอ้ยะ
มีเรื่อง
หัวเต้าเล่อย่างเดียวไหมล่ะ
เออ ไม่รู้เล่เลย
เล่อย่างเดียวนะ
เล่ไม่ไม่ไม่
น่าว่า โอ้ เจียนแน่นเนี่ยนี่ แบบไอ้ยะ สุดยอดจริงอ่ะ เจียน เจียน นี่นะครับ <laughs> นี่ ทุเรียนออร์แกนิกนะครับผม นี่
ออร์แกนิก
ออร์แกนิกของแท้เลยนะครับนี่ อันนี้น้ำด้วยไหมเบียร์นี่ โอเคไหมนี่
น้ำด้วยเลยนี่
อ๋อ น้องเก้าอยู่หรือวะ
ลูกไหนปิ้งเลยนี่นี่
อันนะ เออ
ทำไมมาตัดวันนี้
เรียบร้อย
อ๋อ อีกอย่าง
อย่าบอก พอใต้วิดีโอด้วย
ได้ พอใต้วิดีโอกันมา
มันต้องมีกันบ้างแหละ
น้ำไม่จำไม่หรือ อยากติดน้ำปลิด
ยังแลหน่วยหน่วยเว้ย
12 เออ หายไป
หกเจ็ดหน่วย
หกหน่วย
หกหน่วย
เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ อ๋อ
ว้าว
อ๋อ
โอ้ย สวยเลยเว้ยนะ
มัน
สุดยอด
อ๋อ โอ้ย
โอ เค เว้ย
ไป
ขอบคุณครับ เอามากินเล่ตาตัวเดียวเรียนเนี่ยนะพี่เจ้าเมื่อออร์แกนิกเนี่ยเรียนตอนนี้ เนื้อด้วย
เนี่ยมันเนี่ยมันเนี่ยดีเลย
นู่นจากกล้องครับจากกล้องจากกล้อง อย่าปอไม้กว้าวอยู่เม็ด สุดยอด